นี่คือสภาพเมืองบูชาทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเคียฟที่ถูกทำลายอย่างย่อยยับ ภาพถ่ายจากดาวเทียมเผยให้เห็นศพชุดพลเรือนนอนตายเกลื่อนกลาดทิ้งร่องรอยการผ่านศึกสงครามหลังทหารรัสเซียถอนกำลังออกไป ผู้สื่อข่าว AFP พบเห็นร่างผู้เสียชีวิต 20 ศพนอนอยู่บนถนนเส้นเดียวกันเมื่อวันที่ 2 เมษายน ขณะที่ The New York Times วิเคราะห์ภาพบนถนนยาบลอนสกาในเมืองบูชาเทียบกับวิดีโอที่ถ่ายเมื่อวันที่ 1-2 เมษายนพบว่าศพผู้เสียชีวิตจำนวนมากนอนตายอยู่ที่เดิมตั้งแต่เมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนเป็นอย่างน้อยซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่กองกำลังรัสเซียยึดครองเมืองอยู่ หน้าต่างบ้านเรือนส่วนใหญ่แตกเป็นเสี่ยงๆชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้นสามารถมองเห็นทะลุได้จากถนน ห้องพักหลายห้องบนตึกอพาร์ตเมนต์สูง 9 ชั้นถูกทำลายหายไป มีซากปรักหักพังบางส่วนถล่มลงมากองอยู่กับพื้น เหลือแต่เพียงวอลเปเปอร์ผนังสีน้ำตาลบนชั้น 4 สีฟ้าบนชั้น 5 และสีทองบนชั้น 6 สิ่งที่สร้างความสะเทือนใจก็คือศพบางรายที่พบเห็นอยู่ในสภาพที่ถูกมัดมือเป็นภาพที่สร้างความโกรธแค้นไปทั่วโลก พร้อมกับข้อกล่าวหาว่ารัสเซียก่ออาชญากรรมทางสงคราม ก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกมาปฏิเสธความรับผิดชอบโดยยืนยันว่าทหารรัสเซียถอนกำลังออกจากเมืองทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ส่วนเครมลินระบุว่าภาพถ่ายจากเมืองดังกล่าวเป็นภาพที่ปลอมขึ้นโดยยูเครน
Коли були в місті, ну, грабили квартири, грабили дома, особливо центр, вот это, то вся окраїна, від центра і до аж адміністрації. Все розгромлено, все побито. Все квартири вскриті і побито все.
ขณะที่วาเลนตินา เปเตนโก ชาวบ้านอีกคนเล่าว่าตอนที่ทหารรัสเซียเข้ามาพวกเขายึดโทรศัพท์มือถือไปและหยิบฉวยของในบ้านไปจนหมด พวกเธอทำได้เพียงแค่ทำตัวเป็นปกติพยายามไม่ยั่วให้ทหารโมโหนอกจากนี้เปเตนโกยังเล่าว่ามีขีปนาวุธลูกหนึ่งตกลงมาที่หมู่บ้านของพวกเธอจนบ้านของเธอพังย่อยยับ คำบอกเล่าจากชาวบ้านระบุว่าทหารรัสเซียก่อความโหดร้ายไว้มากมาย และนี่คือเมืองเล็กๆส่วนหนึ่งของยูเครนเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของสงคราม